เหรอ
อันนี้แม่นรุ่น
มันมีกล้อง มาได้
ต้อง มีเบาะอ่อนแน่เลย
เหรอ อยากได้เหรอ ไม่เคย แต่ขวัญต้องดูรหัสมันไหมอะมันไม่มีรหัสแฝงอะ
อืม บอกบอกว่าบอก
ฮะ
มันต้องบอกว่าบอก
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ร้านลูกปัดกาดหลวง วันนี้นะ เราจะมารีวิว อ่า ลวดดัดนะคะ ลวดดัดม้วนละห้าสิบบาทเนาะ อ่า ลวดดัดตัวนี้มันจะมีอยู่สองไซส์นะคะ ลูกค้า มันจะมีเล็กกับใหญ่เนาะ ถ้าเล็กเนี่ยเราจะเรียกว่า หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะคะ ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า มันมีสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คร่าวๆเนาะ หนึ่ง มิลกับ หนึ่งจุดห้า มิลราคาเท่ากันนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ เอาไปดัดเป็นจักรยานเนาะ เอาไปทำเป็นเครื่องประดับต่างหูอะไรก็ได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก อ่า ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนเนาะ หนึ่งจุดศูนย์ เป็นเบอร์เล็กนะคะ เริ่มจากสีแรกนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสี อ่า ถ้าแม่ค้าเรียกเนาะ มันจะ แม่ค้าจะเรียกว่า อ่า สีโรสโกนะคะ หรือสีทองแดงอ่อนๆเนาะ ห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ สีแรกเนาะ สีโรสโกนะคะ เป็นสีทองแดงอ่อนๆนะคะ ต่อไป สีเขียวนะคะ เขียวอ่อนเนาะ รหัส ดับเบิลยู วาย เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะ คือขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะคะ ลูกค้า ม้วนละ ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อไป สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล อ๋อไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลนะคะตัวนี้ ต่อไป สีม่วงนะคะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าจะเอากระดาษรองให้ดูเนาะสีจะได้ชัดๆ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ ต่อไปสีทองค่ะ สีทอง
มีเม็ดเงินครับ เงินเงินแท้เหรอคะ เอ๊ะไม่ใช่เงินแท้ครับ ไม่ได้นะคะ
ต่อไปนะคะเป็นสีเขียว สีเขียวนะคะ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะคะ เป็นอันนี้สีเขียวนะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเงินนะคะ สีเงิน ต่อไปเป็นสีชมพูนะคะ รหัสตามที่แม่ค้าโชว์เลยนะ บางตัวก็จะมีรหัสนะคะ บางตัวก็ไม่มีนะ อย่างตัวนี้สีชมพูจะเป็นรหัส ห้าศูนย์สามห้าแปดห้า นะคะ ถ้าสั่งก็สามารถ พิมพ์รหัสส่งทาง ไลน์ แอดได้นะคะ ต่อด้วยสี แดงนะคะ อันนี้ตอนสีที่แม่ค้าให้ดูตอนนี้เนาะเป็นสีที่มีหน้าร้านนะคะ หน้าเว็บอาจจะไม่ครบเนาะ คือถ้าหน้าเว็บไซต์อาจจะมีเยอะแต่ว่าบางสีเราก็อาจจะขาดบ้างนะคะแต่ที่แม่ค้ารีวิววันนี้จะเป็นสินค้าที่มีหน้าร้านณตอนนี้นะคะ สีแดงนะคะ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิล ต่อไปสีฟ้านะคะ ฟ้า หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะคะ ต่อด้วยสีดำ สีดำ หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนกัน รหัส หกศูนย์สองสองเจ็ดสอง นะคะ สีต่อไปนะคะ สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินรหัส ห้าศูนย์สามห้าเก้าหนึ่ง ตอนนี้ขนาดหนึ่งมิลก็หมดไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปเนาะแม่ค้าจะรีวิวขนาด อ่า ขนาด หนึ่งจุดห้า นะคะ ต่อไปขนาด หนึ่งจุดห้า มิล เริ่มด้วย อ่า หนึ่งจุดห้า นะคะ มันจะเป็นรหัส รหัส R ดับเบิลยู วาย นะคะ ดับเบิลยู วาย หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า คือไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะคะ เอ้ยไม่ใช่ รหัส ดับเบิลยู วาย เจ็ดหนึ่งห้า ไซส์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทเท่ากัน เริ่มด้วยสีทองนะคะลูกค้า สีทองเนาะห้าสิบบาท ต่อด้วยสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ดับเบิลยู วาย เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ สีน้ำตาล สีต่อไปนะคะ ลวดดัดนะคะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ลูกค้าท่านไหนเข้ามาเยอะทีหลังเนาะ สามารถชมย้อนหลังได้นะจ๊ะ หนึ่งจุดห้า มิล สีเขียวนะคะ หนึ่งจุดห้า มิล สีชมพู หนึ่งจุดห้า มิล สีม่วงนะคะ สามารถนำไปทำเป็น อุปกรณ์แต่งแบบพวกต่างหูหรือว่าสร้อยแขนสร้อยคอได้นะคะ ลูกค้า หรือไม่ก็ไปดัดเป็นจักรยานอะไรพวกนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นลวดดัดสีนะคะ มีสองขนาด ม้วนละห้าสิบบาทนะคะ สีม่วง หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ตัวนี้ สีต่อไป สีฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถแคปรูปส่งไปทาง ไลน์ แอดได้นะคะ อ่า ตัวนี้มันจะมีรหัสบ้างไม่มีรหัสบ้างเนาะน่าอ่า พอดีแบบมันติดอาจจะไม่ทั่วเนาะ อย่างสีฟ้าตัวนี้รหัส หกศูนย์สองศูนย์สองสอง นะคะ สีฟ้า หนึ่งจุดห้า ลวดดัดนะคะ สีต่อไปเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล หนึ่งจุดห้า อ่าเอาไปดัดเป็นจักรยานหรือว่าเอาไปดัดเป็นเครื่องประดับได้นะคะลูกค้าดัดต่างหูดัดโครงโครงสร้อยแขนสร้อยคอเนาะหรือว่าทำเป็นพวกตัวแต่งต่างๆที่ลูกค้าอยากทำเนาะ เป็นลวดสีนะคะ เอาไปดัดเนาะ เห็นลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขามาซื้อเขาจะเอาไปดัด เอาไปดัดเป็นจักรยานนะคะลูกค้าตัวนี้ สีต่อไปสีทองทองแดงนะคะ โรสโกทองแดงเนาะอ่าแม่ค้าเรียกสีทองแดงนะคะถ้าลูกค้าทั่วไปอาจจะสะดวกเป็นโรสโกเนาะ ตัวนี้ห้าสิบบาท นี่นะคะ ลวดดัดตัวนี้มีสองไซส์นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดห้า นะคะ ใช่ค่ะลูกค้าเป็นลวดที่สามารถทำดอกไม้ได้ค่ะ สีเงินนะคะ สีแดงนะคะ สีดำนะคะ ลูกปัดหยดน้ำเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นแก้วหรือว่า ยังไงคะลูกค้าเป็นคริสตัลเหรอคะ คริสตัลคริอ่าลูกปัดหยดน้ำที่ลูกค้าถามเนาะอ่าพอดีไม่มันมีหลายแบบนะคะ มันจะมีคริสตัลแล้วก็จะมีลูกปัดแก้วนะคะ สีน้ำเงิน หยดน้ำ หยดน้ำเป็นพลาสติกใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูนะคะ เป็นหยดน้ำนะคะหยดน้ำมุกเนาะ มีแบบนี้ค่ะลูกค้า อันนี้สีครีมนะคะ อันนี้สีขาว มีอยู่ สองไซส์นะคะลูกค้า แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ แบบเล็กอันนี้สีครีมนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาว ไซส์นี้เล็กสุดแล้วนะคะลูกค้าไซส์นี้เล็กสุดนะถ้าเป็นหยดน้ำ เล็กสุดแล้วนะคะ มันมีไซส์นี้เนาะแล้วก็ ไซส์นี้แล้วก็ไซส์นี้มันมีสามไซส์อะค่ะ มีสามไซส์นะคะ เล็กกลางแล้วก็ใหญ่เลย อยากดูตัวไหนอีกไหมคะ หยดน้ำมีแบบเดียวค่ะถ้าเป็นแบบใสจะเป็นคริสตัลนะคะ ถ้าเป็นสีใสๆจะเป็นคริสตัลจีน ไม่มีเป็นมุกนะคะ มีแบบนี้ค่ะ มีเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือไซส์เล็กสุดนะคะลูกค้าขนาดสี่มิล หยดน้ำสี่มิลนะคะ เป็นสีใสแต่เป็นคริสตัลจีนนะคะไม่ใช่มุกพลาสติก ค่ะถ้าตัวนี้เส้นละ อ่าแปดสิบบาทนะคะ คริสตัลหยดน้ำสีขาวใสแปดสิบบาทตัวนี้ขายเป็นเส้นนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกปัดพลาสติกเมื่อกี้เนาะขายเป็นขีดนะ ขีดละสองร้อยบาทนะคะ ถ้าลูกค้าสะดวกมาหน้าร้านเนาะก็ ชั่งน้ำหนักเอากรัมละบาทกรัมละสองบาทนะคะขีดละสองร้อยเนาะแต่ถ้าเราขายหน้าเว็บไซต์เราจะเริ่มต้นที่หนึ่งขีดนะคะ ขีดละสองร้อยบาท ถ้าเป็นเส้นนี่ก็แปดสิบนะ สอบถามตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะ ลูกปัดทรงป้องเย็บชุดเนาะ มีค่ะลูกค้าถ้าใช้เยอะก็มีถุงใหญ่ ถ้ามีถ้าใช้น้อยก็มีถุงเล็กนะคะ อันนี้คือถุงเล็กสิบบาท เป็นป้อง ไม่เป็นไรค่ะ สอบถามมาได้เลยค่ะ ตอนนี้คือแม่ค้าอยู่หน้าร้านเนาะ สามารถพาเดินชมได้นะคะ อันนี้เป็นป้องสั้นนะคะ
ของเวลาเดือนกรกฎาคมกันยาในช่วงนี้
ป้องสั้นสีทอง ป้องสั้นสีเงินมีนะคะ ป้องยาวสีทอง ป้องยาวสีเงินมีนะคะ ถ้าถุงใหญ่ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าถุงเล็กจะถุงละสิบบาท ที่แม่ค้าให้ดูคือถุงละสิบบาทนะคะ มีป้องสั้นป้องยาวเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นสีเงินกับสีทองนะคะ ลูกค้า เป็นสีสีมันจะมีไม่ค่อยเยอะนะ
ธันวามกรากุมภาในช่วงนี้หรือว่าต้นมีนาเนี่ย
เดี๋ยวพาดูถุงใหญ่เนาะ เข็มสามารถใช้เป็นเข็มเย็บผ้าได้เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะถุงใหญ่ ถุงใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ก็ได้ลดหัวแล้ว
นี่นะคะ ถุงใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบ ถุงเล็กเมื่อกี้สิบบาทนะคะ ให้ดูลูกปัดก่อนเนาะ อ่า ถ้าจะดูเข็มนะ
เราก็สามารถตัดได้สองรอบ
เข็มห่อละสามสิบบาทนะคะ
อันนี้ผมตัดยาว
มีอยู่สี่เบอร์
ตัดยาวตรงนี้
อันนี้คือตัวอย่างนะคะ
พอมันมีผลผลิตเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปหมดแล้วแล้วก็มาตัดอีกรอบนึงนะครับก็คือ
อันนี้เข็มสำหรับร้อยโดยตรงนะคะ
ในช่วงของ มกรากุมภา
ลูกค้า
ผมก็จะตัดเอา
ตูดมันจะเล็กๆนะ
ข้อที่สองในกิ่งเดิมนี่นะฮะ
มีมีเริ่มต้นที่เบอร์เก้าสิบ
กิ่งไหนที่แตกออกไปก็ ก็ตัดออก
สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง
เอากิ่งเดิมเนี่ย
มีสามสี่มีสี่เบอร์นะคะ
เอาตาที่หนึ่งตาที่สองเก็บสองตาไว้ก็ตัดตรงนี้
ห่อละสามสิบบาท
นะฮะ แล้วก็เอาผลผลิตในตาตรงนี้
แบบนี้นะ ห่อละสามสิบ
สรุปแล้วก็คือกิ่งหนึ่งเนี่ยจะตัดได้อยู่สองรอบมีการตัดยาวแล้วก็ตัดสั้น นะครับ
ตัวอย่างนะคะตัวนี้
นี่คือวิธีการตัดแต่งองุ่นนะครับ แบบฉบับของทาง งานวิจัยของนักวิชาการนะครับที่ที่เขาได้ทำการวิจัยในเรื่องของ การตัดแต่งองุ่นนะครับ ในรูปแบบใหม่นะครับ
ตามนี้เลยค่ะ
นะ ผมก็จะทำการตัดแต่งวันนี้ให้เสร็จครับ เดี๋ยวเดี๋ยวภาพของการตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต
ห่อละสามสิบนะคะ ยังไงก็ลองดูเนาะ
นี้เดี๋ยวขออนุญาต
มีอยู่สี่เบอร์นะคะ ลูกปัดก็ที่โชว์ให้ดูเนาะ มีถุงเล็กสิบบาท ถุงใหญ่ร้อยยี่สิบ สอบถามตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะ เลื่อมมีค่ะ แต่มีสีไม่ค่อยเยอะนะ อ่า นี่เลย ตัวนี้จะเป็นถุงละสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดห้ามิล ห้ามิล สิบบาทนะคะ ถุงเล็กนี่ประมาณห้ากรัมเนาะ สิบบาท มีเขียว มีแดง บานเย็น ฟ้านะคะ แล้วก็แดง แดง อ่า ชมพูอมแดง สีเขียวพาสเทล สีม่วง ลูกค้าแอดไปทางไลน์นะคะ ถ้าอยากสั่งเนาะ ถ้าสะดวก ถ้า ถ้าลูกค้าสะดวกทางหน้าเว็บไซต์ก็ได้ สามารถกดสั่งเลือกสีได้เนาะ ถ้าไม่อย่างนั้นลูกค้าก็แอดไลน์นะคะ แอดไลน์ แอดลูกปัดนะคะ เราจะมีแอดมินตอบให้เนาะ ลูกค้าก็สอบถามเขาได้อีกทีนึงนะ ไลน์แอดของเราเป็นตัว at sign นะคะ มีตัว at sign ก่อนแล้วก็ L O O K P U D นะคะ แอดไลน์ไปเลยจ้า เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบให้ บอกเขาก็ได้เนาะว่า อ่า อยากได้เลื่อม เดี๋ยว เดี๋ยวเขาส่งลิงก์ให้ดูอีกทีนึง ให้ลูกค้าเลือกสีนะคะ อยากได้ตัวไหนก็บอกให้ บอกให้แอดมินอีกที เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ให้ดูสีอีกทีชัดๆนะ มีลิงก์ทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้ามี อ่า คิตตันที่ลูกค้าอยากได้ก็มีนะคะ แล้วก็ อ่า ลูกปัดจีน ป้องเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เลื่อมนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลย เดี๋ยวเขาส่งลิงก์ให้ดู เขาจะส่งให้ดูสีชัดๆอีกทีนึงนะคะ แอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้อ่าที่แม่ค้ามารีวิวเนาะก็จะเป็น ลวดดัดนะคะ ลูกค้าลวดดัดนะ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ สีก็ เรียบเรียงให้ดูแล้วเนาะ ส่งนานไหมไม่นานนะคะ ลูกค้าถ้าอยู่ที่ลูกค้าสั่งอีกทีนึงอะค่ะ อย่างถ้าลูกค้าสั่งวันนี้เนาะแอดมินเขาอาจจะรวบรวมออเดอร์เนาะ ลงตารางให้แม่ค้าวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จัดออเดอร์เสร็จก็ส่งตอนเย็นเลยสี่โมงนะ ขนส่งเราส่งเฟสนะคะ ลูกค้าประมาณ สองสาม วันเหมือนกันเนาะ สั่งปุ๊บ สั่งวันนี้จัดของพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ส่งพรุ่งนี้เลย ใช้เวลาไม่นานนะคะ ลูกค้า อ่าวันนี้ก็เป็นลวดดัดนะคะ แม่ค้าได้ อ่าไลฟ์สดให้ดูไปแล้วเนาะว่ามีสีอะไรบ้าง ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ขนาด หนึ่งจุดห้า มีสีอะไรบ้างนะ ลูกค้าที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ สามารถย้อนดูได้นะคะ ลูกค้าว่า ลวดดัดที่เรารีวิวไปเมื่อกี้อ่ะมันมีอะไรบ้าง มันมีสีสีไหนน่าสนใจบ้างเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาดูกันอีกทีว่าเราจะมารีวิวอะไรกันนะคะ วันนี้ก็เอาเป็นลวดดัดไปก่อนเนาะ จะได้ไม่นานลูกค้าจะได้ไม่เบื่อนะคะ เราจะมารีวิวกันวันละนิดวันละหน่อยเนาะว่าในร้านเรามีของอะไรบ้าง ลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามสินค้านะคะ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินเราได้นะคะ สินค้าเรามีเยอะนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้า กลัวพูดชื่อไม่ถูกเนาะลูกค้าสามารถส่งรูปให้แอดมินเราได้นะคะ แอดมินเขาจะได้ตอบได้ว่ามีหรือไม่มีนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้แม่ค้าจะขอตัวไปจัดออเดอร์ก่อนเนาะเราจะมาเจอกัน ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงเสาร์เนาะ เวลาอาจจะเป็นสิบโมงครึ่งหรือว่าอาจจะ late นิดอาจจะ late ไปอีกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันทุกๆวันนะคะ คลิปต่างประเทศเข็มอินเดียเข็มปักอินเดียไม่มีนะคะ ที่ร้านไม่มีจ้ะ มีเข็มที่แม่ค้าให้ดูเมื่อกี้นะคะ ที่แม่ค้ารีวิวให้ดูเนาะเป็นเข็มสำหรับร้อยลูกปัดโดยตรงนะคะ มีสี่เบอร์เนาะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นอกเหนือจากนั้นไม่มีนะคะ นอกเหนือจากนั้นมันจะเป็นเข็มเย็บผ้าธรรมดาเนาะ โอเคค่ะ มีท่านไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวแม่ค้าจะไปจัดออเดอร์ก่อนนะ แล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ สิบโมงครึ่งหรือว่าจะเลทกว่า สิบโมงครึ่งนิดนึงนะจ๊ะ แต่เจอกันทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ยังไงเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ